ไปทำมาเนี่ยนะถ้ายังสูงแบบนี้เนี่ยจะแซงอินโดนีเซียนะ
ใช่
จะแซงอินโดนีเซีย ฉะนั้นเราเราต้องการจะตกต้องระวังนะฮะ
ใช่ครับ
รอบๆบ้านเราอินโดนีเซียฟิลิปปินส์เวียดนามเนี่ยโอ้โห
เตือนกันไว้ท่านผู้ชมฮะเตือนเตือนกันไว้เตือนเตือนคนในครอบครัวเตือนเตือนเพื่อนกันไว้นะครับใส่หน้ากากแล้วก็อย่าเข้าใกล้กันมากนะฮะล้างมือยังต้องล้างมือบ่อยๆนะครับ เอาล่ะเราพักกันครู่หนึ่งเดี๋ยวกลับมาดูเรื่องของข่าวข้นกีฬาเข้มครับ
สำหรับผู้ที่ชื่นชอบการดื่มกาแฟ ลองหันมาเลือกดื่มกาแฟสูตรเฉพาะของอาจารย์วิโรจน์ที่ไม่มีน้ำตาล ไม่มีคอเลสเตอรอล และยังเพิ่มด้วยส่วนผสมของสารสกัดถั่งเช่าเห็ดหลิงจือและเก๋ากี้กลิ่นหอมน่าทาน รสชาติเข้มข้นหวานมัน อร่อย กลมกล่อมถูกใจคอกาแฟแน่นอน อร่อยได้ทุกวันจะทานคู่กับเบเกอรี่หรือขนมที่เราชอบก็ได้ อร่อยกลมกล่อมแบบไม่มีน้ำตาล ไม่มีคอเลสเตอรอลและยังมีสารสกัดถั่งเช่าเห็ดหลิงจือและเกากี้อีกด้วยนะครับ โปรโมชั่นพิเศษ กาแฟอาจารย์วิโรจน์สามกล่องปกติ สองพันเจ็ดสิบ บาท พิเศษเพียง เก้าร้อยเก้าสิบ บาท เฉพาะ ยี่สิบ ท่านแรก แถมฟรีอีก หนึ่งกล่อง และถุงผ้า หนึ่ง ใบ โทรด่วนที่ ศูนย์ สอง ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า หก สอง ห้า ทั้งหมด ห้า ชิ้นจากปกติ สามพันหกสิบ บาท ลดกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือเพียง เก้าร้อยเก้าสิบ บาท โทร ศูนย์ สอง ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า หก สอง ห้า ศูนย์ สอง ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า หก สอง ห้า โปรโมชั่นถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
ขอเชิญชวนทุกท่านเที่ยวงานศิลปาชีพประทีปไทย โอท็อปก้าวไกลด้วยพระบารมีเทิดพระเกียรติสมเด็จพระพันปีหลวงมาช่วยกันสืบสานรักษาต่อยอดศิลปะหัตถกรรมไทยจากโครงการศิลปาชีพทั่วประเทศอีกทั้งยังได้ช่วยกระจายรายได้เงินทุกบาทคืนสู่ชุมชนที่เมืองทองธานีตั้งแต่วันที่ แปด ถึง สิบหก สิงหาคมนี้นะคะ
ร่วมรังสรรค์งานหัตถศิลป์ไทยโดยกรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทย
แอบเกาแต่เราเห็น มันเกิดจากอะไรครับ
เกิดจากรังแคใช้ Head and Shoulders ที่เหนือกว่า ห้า เท่า ช่วยขจัดรังแคและความคัน
มั่นใจใกล้ได้เห็นเห็นลอง Head and Shoulders แล้วคุณจะรัก
อร่อยซ่าไม่เหมือนใคร ใหม่ Pepsi Max Taste กลิ่นครีมโซดา ซ่าหอมกลิ่นครีมโซดา อร่อยซ่าเต็มที่ไม่มีน้ำตาลใหม่ Pepsi Max Taste กลิ่นครีมโซดา
ทำไมถึงชอบใช้เทพไทยครับ
เพราะมีสมุนไพรหลายชนิดช่วยดูแลสุขภาพเหงือกและป้องกันฟันผุได้ดี
ครับช่วยลดคราบหินปูนและคราบอื่นๆของฟัน
ช่วยลดกลิ่นปากด้วยค่ะ
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบิน แก้ท้องอืด แก้ปวดท้อง แก้ท้องเสีย ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบิน ฝาเขียว
อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
เฮโมวิตโก
มีวิตามินและเกลือแร่รวม สิบห้า ชนิด เฮโมวิตโก ยาบำรุงร่างกายกล่องสีทองวันละเม็ดอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ติดฟิล์มอะไรก็ได้ สี่สิบ หกสิบ นะคะ ได้
ไม่ได้ นี่ยังไม่เข็ดอีกเหรอ จี พี เอส ก็ค้าง ฟิล์มก็เบลอ
แล้วจะเอาไง
ถ้าเธอต้องขับรถคนเดียวอ่ะ มันอันตราย
ก็เขาห่วงอะ ฟิล์มอะไรก็ได้ไม่ได้ เจาะจงลามิน่า
สามีของฉันดูแลทุกคนด้วยความรัก เมื่อมีอาการชาจากปลายประสาทอักเสบ นิวโรเบียน มีวิตามิน บี หนึ่ง บี หก และ บี สิบสอง นิวโรเบียน โปรดอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมในเอกสารกำกับยา
กลับละต้องไปย้อมผมที่ร้านอีก ทำเองที่บ้านก็ได้ด้วยโอเคเฮอร์เบิลแค่ สิบห้า นาทีเอง ใช้ง่ายแค่สระกลิ่นไม่ฉุน ปิดผมขาวได้สนิทดูเป็นธรรมชาติ
ปิดผมขาวง่ายๆ ไม่แห้งเสีย โอเคเฮอร์เบิล
ขอขอบคุณผู้ร่วมทริปคาราวานซูบารุและแฟนๆเนชั่นทีวีทุกท่านที่ให้การตอบรับกิจกรรม สิงหาพาแม่เที่ยวปี สอง เส้นทางกรุงเทพราชบุรีในครั้งนี้
จัดกระเป๋าเตรียมรถให้พร้อมและออกเดินทางไปด้วยกันนะคะ
ทริปสิงหาพาแม่เที่ยวปีสองไปด้วยกันนะครับ
แล้วพบกันวันที่ แปด และ เก้า สิงหาคมนี้
จนเครียดเลย